สวัสดีค่ะ เจมส์ค่ะ โรบินสันปราจีนบุรีนะคะ
ขวัญค่ะโรบินสันปราจีนบุรีค่ะ วันนี้จะมาขอบคุณลูกค้านะคะสำหรับยอดจอง
ค่ะ ค่ะ
เอส ยี่สิบสอง Series นะคะ ที่ให้ความให้การสนับสนุนจองสินค้าของเรากันมากมาย
ค่ะ
วันนี้เรายังคงเปิดจองนะคะ ถึงวันที่ สิบ มีนาคมนี้เลยเดี๋ยวเรามาดูโปรโมชั่นนะคะ
ใช่ค่ะ
ว่าเรามีโปรโมชั่นอะไรบ้างทำไมลูกค้าถึงมาเลือกจองกับ Samsung โรบินสันปราจีนบุรีจ้าอ่ะต่อที่หนึ่งค่ะ
จะเป็นการแลกเครื่องเก่านะคะ เทิร์นเครื่องใหม่นะคะ ก็จะมีส่วนลดให้มูลค่าสูงสุด
จ้า
ห้าพัน บาทนะคะสำหรับลูกค้านำเครื่องเก่ามาเทิร์นนะจ๊ะ
ค่ะ ค่ะ แล้วก็ยังมีการอัพให้ลูกค้าเป็นเกรด A สำหรับรุ่นที่ร่วมรายการนะคะ ต่อที่สองจะเป็นในส่วนของอัพความจุให้หนึ่งเท่าเลยนะคะ กรณีลูกค้าเลือกซื้อเครื่องเป็น สองห้าหก ลูกค้าจะได้รับหน่วยความจำเป็น ห้าหนึ่งสอง กิกะไบต์จ้า
ใช่ค่ะ
จ้าต่อ
ต่อที่สามนะคะจะเป็นประกันแคร์พลัสนะคะ
ค่ะ
ฟรีประกันหน้าจอแตกให้หนึ่งปีนะคะ ไม่มีค่าดำเนินการใดๆทั้งสิ้นนะจ๊ะ
จ้า ต่อที่สี่ในส่วนนี้จะมีในส่วนของร่วมผ่อนบัตรเครดิต ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สิบ เดือนกันเลยทีเดียวนะคะ
ค่ะ แล้วก็จะมี gift voucher นะคะ หนึ่งพัน บาทให้สำหรับลูกค้านะคะ ที่แลกซื้ออะแดปเตอร์หรือว่าเคสนะคะ
ค่ะ accessory ต่างๆนะคะลูกค้าใช่ค่ะ
ได้หมดนะจ๊ะ
เลือกเลือกซื้อได้เลยให้มูลค่า หนึ่งพัน
ค่ะ
นะคะ แล้วก็ยังมีของแถมเพิ่มเติมจะเป็นลำโพงบลูทูธมูลค่า หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทจาก
ใช่
ซัมซุงโรบินสันปราจีนบุรีนะคะทั้งนี้เรายังมีบริการหลังการขาย
ใช่ค่ะ
ย้ายข้อมูลจากเครื่องเก่ามาเครื่องใหม่ให้ฟรีด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ
อ่าอย่าลืมนะคะ ท่านใดที่กำลังมองหาสมาร์ทโฟนดีๆ อย่างเช่น เอส ยี่สิบสอง Series ของเรารีบเข้ามาจับจองกันเลยนะคะ ก่อนโควต้าจะเต็มนะ
ค่ะ
พบช่องทางการติดต่อได้ที่
ค่ะ
ซัมซุงโรบินสันปราจีนบุรีนะคะ เพียงลูกค้าพิมพ์ใน Facebook ว่า ซัมซุงโรบินสันปราจีนบุรี จะเป็นเพจของที่นี่นะคะ จะมีในส่วนของ ไลน์ แอดปักให้ลูกค้ากดลิงก์เข้าไปได้เลยค่ะ แล้วก็จะมีเบอร์ติดต่อ
สอบถามได้ที่นะคะ ศูนย์ เก้า สี่ สี่ เก้า แปด สาม ห้า สาม สี่ นะคะอย่าลืมโทรกันเข้ามานะคะ
จ้า ทักไลน์ทักเฟซ inbox โทรเข้ามาได้เลยนะคะ
ได้ค่ะค่ะ
จะมีแอดมินเราสองคนคอยตอบคำถามลูกค้าอยู่นะคะขอบคุณค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ